ประเทศอิตาลีเป็นประเทศอยู่ในทวีปยุโรปบริเวณยุโรปใต้ ตั้งอยู่ที่คาบมหาสมุทรอิตาลี และอิตาลีนั้นก็ยังมีรูปร่างคล้ายกับรองเท้าบูทอยู่อีกด้วย ประเทศอิตาลีนั้นจะมีเกาะขนาดใหญ่อยู่สองเกาะในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งนั่นก็คือเกาะซิซิลีและเกาะซาร์ดิเนีย ซึ่งก็ดูโดยรวมแล้วประเทศอิตาลีนั้นก็เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและศิลปกรรมที่สวยงามอย่างมาก แต่กลับกันมันก็อาจจะมีกลุ่มแก๊งมาเฟียคอยคุมธุรกิจอยู่ในประเทศอยู่ก็ได้ โดยใน JoJo's Bizarre Adventure ภาค ห้า Golden Wind นั้นก็ได้มีกลุ่มมาเฟียที่มีชื่อว่า Passione โดยแก๊งนี้นั้นก็ได้ถูกก่อตั้งโดยผู้ชายที่มีชื่อว่าเดียบโรและก็มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก คน โดยในองค์กร Passione นั้นจะมีการจัดชนชั้นอย่างเคร่งครัด ซึ่งคนที่ใหญ่สุดนั้นก็คือบอส และก็จะไล่เรียงตามลำดับการบริหารต่อไป และก็ยังมีทีมงานนักฆ่าของแก๊งนี้อีกด้วย ซึ่งในรอบนี้เราก็มาทำความรู้จักและเรื่องราวของหัวหน้าแก๊งนี้กันดีกว่า อย่างชายที่มีชื่อว่า Risotto เนโร เพราะนี่คือ Villain Story Risotto เนโรเขาเป็นตัวร้ายหลักจากเรื่อง JoJo's Bizarre Adventure ภาค ห้า Golden Wind หรือ jojo สายรุ้งทองคำ โดยที่ Risotto นั้นเขาจะเป็นหัวหน้ากลุ่มลอบสังหารของแก๊ง Passione และพวกเขานั้นก็มีจุดมุ่งหมายในการลักพาตัวลูกสาวของบอส ซึ่งจะมีชื่อว่าทิสอูน่า ซึ่งเธอคนนี้นั้นก็คือกุญแจหลักในการลบล้างบอสของพวกเขา Risotto เนโรเขาเกิดที่เกาะซิซิลีในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด และเมื่อเขาอายุได้ สิบสี่ ปี ลูกพี่ลูกน้องเขานั้นก็ได้ถูกรถชนจากคนเมา ซึ่งสุดท้ายแล้วถึงแม้คนขับนั้นจะถูกลงโทษตามกฎหมายแต่ Risotto ก็ไม่สามารถให้อภัยให้กับเขาได้ แล้วในเวลา สี่ ปีต่อมา เมื่อเขาอายุ สิบแปด ปี เขาก็ทำการลอบสังหารคนขับรถคนนั้น และหลังจากนั้นเป็นต้นมา Risotto ก็ได้เข้าสู่วงการใต้ดิน ซึ่งในที่สุดเขาจะได้รับ Stand เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และเขานั้นก็ได้เป็นหัวหน้าของแก๊งลอบสังหารของกลุ่มมาเฟียที่มีชื่อว่า Passione โดยที่ทีมของ Risotto นั้นจะทำหน้าที่ในการลอบสังหารนักการเมือง นักเลงข้างถนนหรือใครก็ตามที่เป็นภัยต่อองค์กรของพวกเขา และในท้ายที่สุดแล้ว Risotto และทีมของเขานั้นก็เริ่มไม่พอใจกับบทบาทที่พวกเขาได้ทำ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าบอสนั้นไม่ไว้ใจให้พวกเขานั้นคุมถิ่นต่างๆในบริเวณพื้นที่ ซึ่งกลุ่มอื่นๆนั้นก็มีพื้นที่เป็นของตัวเอง ยกเว้นกลุ่มของ Risotto และด้วยสถานการณ์นี้มันจะทำให้ทีมของ Risotto สองคนที่มีชื่อว่าซอเบและเจราโตนั้นพยายามจะเปิดเผยความลับของบอส ซึ่งใน jojo ภาค ห้า Golden Wind นั้นในช่วงแรกเราก็จะไม่รู้เลยว่าบอสของ Passione นั้นคือใคร และเนื่องด้วยสองคนนั้นพยายามเปิดโปงตัวของบอสมันจึงทำให้พวกเขานั้นได้ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม โดยในระหว่างที่กลุ่มของ Risotto นั้นกำลังนั่งพักอยู่ในห้องของพวกเขาอยู่นั้น มันก็ได้มีพัสดุมาส่ง โดยที่พัสดุเหล่านี้นั้นก็คือฟอร์มาลีนที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ซึ่งในตอนแรกนั้นพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจนกระทั่งลูกน้องของ Risotto คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเพชชี่สังเกตเป็นคนแรก โดยเจ้าเพชชี่นั้นได้สังเกตเห็นว่าได้มีนิ้วของซอเบสอยู่ในก้อนนี้ด้วย Risotto จึงสั่งให้ลูกน้องของเขานั้นเรียงฟอร์มาลีนเหล่านี้ให้เป็นรูปร่าง และเมื่อพวกเขานั้นจะเรียงกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้เห็นชิ้นส่วนร่างกายของเชอร์เบตซึ่งถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ซึ่งมันก็คือคำเตือนจากบอสที่บอกไว้ว่าถ้าพวกแกเสือกเรื่องฉันอีกแกโดนอีกแน่ และหลังจากเหตุการณ์นั้นกลุ่มของ Risotto ก็ได้ถูกจับตามองโดยบอสอยู่ตลอดเวลา มันจึงทำให้พวกเขานั้นขยับเขยื้อนได้ยากอย่างมาก จนกระทั่งในที่สุด กลุ่มของ Risotto ก็ได้พบว่าบอสนั้นก็มีคนรักที่มีชื่อว่าโดนาเทราอูนาและพวกเขาก็มีลูกด้วยกัน ซึ่งจะมีชื่อว่าทริช โดยที่กลุ่มของ Risotto นั้นพยายามจะลักพาตัวทริชแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะมีกลุ่มบอดี้การ์ดอยู่นั่นก็คือกลุ่มของบูจาราตี้ ซึ่ง Risotto นั้นก็ได้สั่งให้ลูกน้องนั้นไปจัดการ แต่คนที่ส่งไปนั้นก็ได้พ่ายแพ้กันไปหมด แต่ทีมของ Risotto นั้นก็ยังมีโชคอยู่ โดยที่พวกเขานั้นได้ไปหาข้อมูลในอพาร์ตเมนต์ของทิสและก็ได้ข้อมูลสำคัญมา ซึ่งมันก็คือรูปถ่ายของโดนาเทราอูน่าแม่ของทิส ซึ่งเธอจะถ่ายอยู่ในเกาะซาร์ดิเนีย และมันเป็นเวลาเหมาะเจาะที่ Risotto ได้ข่าวว่ามีเครื่องบินตกอยู่ตรงบริเวณชายฝั่งของเกาะซาร์ดิเนีย มันจึงทำให้ Risotto นั้นฟันธงได้เลยว่ากลุ่มของบูจาราตี้นั้นไปยังเกาะซาร์ดิเนียเพื่อทำอะไรบางอย่าง Risotto เขาจึงไม่รอช้า เขาจึงไปรอที่เกาะซาร์ดิเนียอยู่ตรงบริเวณหน้าผา แต่ในระหว่างรอกลุ่มของบูจาราตี้มาถึงนั้น เขาก็ได้สังเกตเห็นเด็กชายคนหนึ่งซึ่งจะเป็นผมสีชมพู และก็มีชื่อว่าดับปิโอ และในสัญชาตญาณของนักฆ่าของ Risotto นั้น เขาก็รู้ได้เลยว่าไอ้หนูนี่ต้องมีอะไรแปลกๆ เขาจึงเดินไปหาดอปปิโอ และก็ได้ถามหาจดหมายที่อยู่บนมือของเขา ซึ่ง Risotto เขาก็พยายามหาจดหมายที่อยู่บนมือของดอปปิโอแต่ก็หาไม่เจอ แต่ Risotto ก็ไม่รู้เลยว่าดอปปิโอนั้นแอบซ่อนจดหมายอยู่ที่ใต้เท้าของเขา ซึ่งในจดหมายนั้นก็คือรูปภาพของโดนาเทรา แต่ในระหว่างที่ Risotto นั้นก็เดินจากไป เขาก็จะสังเกตว่าถึงแม้ดอปปิโอจะรู้สึกกลัวในตัวเขาอย่างมาก แต่เด็กชายดอปปิโอนั้นก็ได้สังเกตและตอบสนองต่อเสียงของแอโรสมิธซึ่งเป็น Stand ของนารันชาซึ่งอยู่ในกลุ่มของบูจาราตี้ Risotto จึงฟันธงได้เลยว่าเด็กคนนี้นั้นคือผู้ใช้ Stand แถมเด็กคนนี้นั้นก็อาจจะเป็นมือขวาของบอสและเป็นคนที่บอสไว้ใจมากที่สุดอีกด้วย และเมื่อดอปปิโอรู้แบบนั้นเขาจึงทำการวิ่งเข้าไปโจมตี Risotto แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีมีดโกนจำนวนมากพุ่งออกมาจากปากเขา และ Risotto ก็ได้สังเกตพฤติกรรมของดอปปิโอและก็รู้ได้ว่า Stand ของดอปปิโอนั้นจะเป็น Stand ระยะใกล้ และ Risotto เขาก็ได้ทำการล่องหนหายไปจากสายตาของดอปปิโอ และในระหว่างที่ Risotto นั้นกำลังสังเกตพฤติกรรมดอปปิโออยู่ดอปปิโอก็ได้เข้าพุ่งโจมตีเขาอีกรอบ แต่รอบนี้ก็ไม่โดนเช่นกัน แต่ Risotto ก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย เพราะว่าดอปปิโอนั้นสามารถรู้ตำแหน่งของเขาได้ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นไม่มีใครสามารถตามหาเขาเจอเมื่อเขาอยู่ในสภาพล่องหน Risotto เขาจึงทำการรีบจะปิดเผด็จศึกโดยการเรียกกรรไกรออกมาจากคอของดอปปิโอและตัดคอของเขา แต่ทันใดนั้นเอง Risotto ก็ได้สังเกตเห็นว่าดอปปิโอนั้นจับคอของเขาในทันทีที่กรรไกรออกมา และเด็กชายดับบิโอนั้นก็ได้เอากรรไกรออกมาจากคอได้สำเร็จมันจึงทำให้ Risotto นั้นรู้สึกแปลกประหลาดใจอีกรอบ และก็คิดในใจว่าทำไมไอเด็กคนนี้นั้นถึงรู้ว่าจะมีกรรไกรโผล่มาจากคอได้ อย่างกับมันรู้อนาคตเลย ซึ่งในระหว่างนั้นดับบิโอก็เริ่มเข้าใจพลังแม่เหล็กของ Risotto แล้ว เขาจึงทำการหาทิศทางของแม่เหล็ก และเมื่อดับบิโอรู้ว่าตำแหน่งของ Risotto อยู่ตรงไหนแล้วดับบิโอจึงทำการขว้างกรรไกรออกไป และกรรไกรนี้ก็ได้ไปฟันเท้าของ Risotto มันจะทำให้เท้าเขาขาด ซึ่ง Risotto ก็รู้สึกตกใจอย่างมากกับการโจมตีของดับบิโอแต่ไม่ทันไรเขาก็เริ่มใจเย็นและเริ่มคิดวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง โดยสังเกตเห็นว่าดับบิโอนั้นตอนแรกเขาจะเป็นคนขี้ขลาดขี้แยอยู่เลย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะมีความมั่นใจในการต่อสู้มากขึ้นอย่างผิดปกติ และ Risotto เขาก็ได้ใช้ Stand เมทาริก้าของเขานั้นสร้างเป็นที่เย็บกระดาษและมาเย็บเท้าของเขา ซึ่งในตอนนี้นั้นเราก็ได้เห็น Stand ของ Risotto อย่างเต็มตัวแล้ว ซึ่งจะมีชื่อว่าเมทาริก้าเป็น Stand ขนาดจิ๋วที่อยู่ในร่างกายของ Risotto โดยพวกมันนั้นจะอยู่ในกระแสเลือดของเขา และความสามารถของมันนั่นก็คือสามารถควบคุมธาตุเหล็กในร่างกายหรือบริเวณรอบๆได้ โดยใช้พลังงานแม่เหล็ก และ Risotto เขาก็ได้หายตัวไปอีกรอบ และรอบนี้เขาก็ได้สร้างมีดผ่าตัดไว้รอบๆของตัวของดับบิโอและพุ่งเข้าโจมตีเขา ซึ่งดับบิโอเขาก็พยายามป้องกันตัวเอง แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างมาก แถมในตอนนี้นั้นร่างกายของดับบิโอก็ได้เกิดอาการขาดธาตุเหล็กอย่างมาก มันจะทำให้เขานั้นจะใกล้ตายอย่างช้าๆ และด้วยสถานการณ์ต่างๆที่เร่งรีบนั้น ดับบิโอเขาจึงตัดสินใจปามีดผ่าตัดไปตรงบริเวณที่มีพลังงานแม่เหล็กอยู่ โดยคิดว่านั่นคือตำแหน่งปัจจุบันของ Risotto แต่ที่จริงแล้ว Risotto เขาก็ได้วางแผนล่วงหน้าไว้แล้ว โดยตำแหน่งที่ ดับบิโอปามีดไปนั้นคือจุดเท้าของ Risotto ที่ขาดไปแล้ว โดยที่จริงแล้ว Risotto นั้นเขาไม่ได้เย็บเท้าของตัวเองเข้ากับขา แต่ใช้เท้านั้นเป็นนกต่อแทน และในขณะที่ Risotto นั้นจะปิดบัญชีเด็กชายดับบิโอมันก็ได้มีกระสุนจำนวนมากยิงเข้าใส่ตัวของ Risotto โดยกระสุนนี้นั้นก็มาจาก Stand แอโรสมิธของนารัญชา และเรื่องก็ได้เฉลยว่าดับบิโอนั้นได้ปามีดไปยังตำแหน่งของกลุ่มบูจาราตี้ พวกเขาจึงนึกว่าได้มีศัตรูอยู่แถวนี้ และบูจาราตี้ก็ได้สั่งให้นารัญชานั้นใช้ Stand แอโรสมิธยิงทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณนั้น และโชคยังดีที่ดับบิโอนั้นเขาหายใจแบบร่อแร่มันจะทำให้แอโรสมิธนั้นไม่สามารถตรวจจับเขาเจอ กระสุนทุกนัดจึงเลยเข้าไปที่ตัวของ Risotto และในระหว่างที่ Risotto กำลังจะตายนั้น เขาก็ได้พูดออกมาว่าอยากเห็นหน้าบอสสักครั้งหนึ่ง ซึ่งดับบิโอเขาก็จัดให้ และ Risotto เขาได้เห็นหน้าของบอสก่อนจะตาย แต่เฮือกสุดท้ายของ Risotto นั้นเขาได้บ่นพึมพำออกมา มันจึงทำให้บอสนั้นต้องเอียงหูเข้าไปใกล้ๆเพื่อฟัง แต่ทันใดนั้นเอง Stand เมทาริก้าก็ได้เข้าควบคุม Stand แอโรสมิธและ Risotto ก็บอกว่าให้แอโรสมิธนั้นฆ่าเขาและฆ่าบอสไปด้วยเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะล้มเหลว เพราะบอสนั้นก็ได้ใช้ความสามารถคิงคิมสันตัดเวลาในช่วงนั้นไป ไม่จึงทำให้เขานั้นไม่โดนกระสุนแม้แต่นัดเดียว แต่มันก็ไปโดน Risotto ทุกเม็ด และเขาก็ได้ตายคาที่ ซึ่งถ้าในการต่อสู้ครั้งนี้แล้ว ถ้าไม่มีแอโรสมิธผมก็คิดว่า Risotto นั้นก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะบอสไปได้ และถ้า Risotto รู้ว่าคนที่เขาสู้ด้วยตั้งนานนั้นคือบอสเอง เขาก็คงรีบปิดบัญชีไปตั้งนานแล้ว และมันก็เป็นจุดเสียเปรียบที่สุดของ Risotto ที่เขาไม่รู้ว่าบอสนั้นคือใคร และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับชายที่มีชื่อว่า Risotto เนโร ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดเพียงใดผมต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับบอสขององค์กร Passione แล้วก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม เพื่อไม่พลาด Villain Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.